ขนมเต่าแดง ขนมมงคลที่สื่อถึงอายุยืนยาว ขนมเต่าแดงหรืออังกูกล้วย อาจจะไม่ใช่ขนมของชาวจีนที่คนไทยเห็นกันได้บ่อยนัก เพราะเป็นขนมมงคลที่มักจะใช้ในพิธีบวงสรวงเทพเจ้าตรุษจีน พิธีเซ่นไหว้ อย่างในช่วงนี้ที่เรามักจะเห็นชาวไทยเชื้อสายจีนไปเชงเม้งหรือทำพิธีไหว้บรรพบุรุษ หลายๆ บ้านก็จะมีการนำขนมเต่าแดงนี้ไปไหว้เชงเม้งด้วยเช่นกัน อังกุกล้วยมาจากคำว่าอังกู้ที่แปลว่าเต่าแดง และกล้วยที่แปลว่าขนม รวมกันก็เลยแปลว่าขนมเต่าแดง โดยเป็นขนมที่ได้รับอิทธิพลมาจากผู้อพยพ จากมณฑลฮกเกี้ยน ขนมเต่าแดงนี้มีลักษณะเหมือนกันกับชื่อ คือทำมาจากแป้งข้าวเหนียวกับน้ำกะทิ ใส่สีแดง ใส่ไส้ที่ทำมาจากถั่วทองนึ่งสุก ปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วใส่พิมพ์รูปเต่านึ่งให้สุก โดยที่กลางกระดองเต่าก็จะแกะเป็นอักษรจีนว่าซิ่ว แปลว่าอายุยืน เพื่อเป็นการไหว้ขอเทพเจ้าให้อายุยืน โดยมักจะนำมาไหว้คู่กับเส้นหมี่ เนื่องจากคนจีนเชื่อว่ากินเส้นหมี่ยาวๆ จะทำให้อายุยืน การไหว้ของทั้งสองสิ่งนี้พร้อมกันจึงแฝงความหมายถึงการมีอายุยืนยาว ในปัจจุบันขนมเต่าแดงเป็นขนมที่หาทานยาก และไม่ค่อยมีใครทำขายกัน ทุกวันนี้เราสามารถพบเห็นได้ตามจังหวัดภาคใต้ เช่น ตรัง พังงา ภูเก็ต ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้รับอิทธิพลจากชาวจีนที่อพยพมา โดยเฉพาะกลุ่มที่มาจากปีนัง เพื่อใช้ขอพรตามเทศกาลสำคัญต่างๆ มาตามนัดต้องขอขอบคุณข้อมูลจากจานโปรดนะคะ มาตามนัดเรื่องดีๆ แบบณัฐนัด สวัสดีค่ะ